ศัพท์คือสิ่งที่ท่องปุ๊บได้ปั๊บอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู ทุกคนพร้อมนะ สมมติเราท่องคำศัพท์วันนี้ท่องคำว่าโอคาเนะ โอคาเนะโอคาเนะโอคาเนะ ท่องสามคำจำได้แล้ว ได้แล้วนะ จบแล้วนะ คำศัพท์คำนี้พอแล้วนะ ถือว่าเราได้แล้ว กี่วิ สามวิยังไม่ถึงเลย ฉันได้องค์ความรู้นั้นแล้ว องค์ความรู้ตัวที่เรียกว่าอะไรนี่นี่เมื่อกี้สเตบอกนะ องค์ความรู้สองส่วน องค์ความรู้สองส่วนคือองค์ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์กับองค์ความรู้เกี่ยวกับไวยากรณ์ในเมื่อไวยากรณ์มันยากทุกคน ใช้เวลากับคำศัพท์เยอะๆให้เวลากับคำศัพท์เยอะๆเพราะคำศัพท์ท่องปุ๊บมันอยู่กับเราได้เลยถ้าเราจำมันได้นะท่องปุ๊บได้ปั๊บ ไม่ต้องอาศัยความซับซ้อนแต่อย่างใด ไม่สมองไม่ปวด แต่เหนื่อยร่างกายนิดนึงเพราะเราต้องท่องปากเปียกปากแฉะนิดนึงยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมติเราจะท่อง เอ่อสามคำนี้นะอย่างเช่น